สวัสดีครับทักทายตอนเช้าๆเพื่อนๆไกลๆกะขอสวัสดีครับ พามาอัปเดตน้ำแกงครับ มื้อนี้ ตื่นเช้าได้เวียกหลายตื่นสายได้เวียกหน่อย นี่คือวิถีชีวิตของชาวบ้านสังแปนครับ ตำบลแวงอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร เป็นวิถีชาวบ้าน ครับเพื่อนๆ มารายงานสถานการณ์น้ำท่วมนี่ลดแล้วครับลดลงหลายใกล้ปกติแล้วใกล้ปกติแล้วพี่น้อง ออกมา ทักทาย ให้กำลังใจ ซึ่งกันและกันครับ มาเปิดเผยตัวตน คือพ่อใหญ่เสนครับ นี่คือ น้ำแกงครับน้ำ น้ำแกงที่ลงมาหลายๆวังสองสามมือก่อน มือนี่บกแล้วครับลงแล้ว ลงหลายครับ อย่าปกติเห็นขั้นแท้ขั้นหน้ากันแล้ว นี่ครับ ทีตะเวนตอนเช้าๆมื้อนี้ เป็นมื้อวันอังคารนะครับ วันที่สิบเจ็ด ที่สิบเจ็ดแล้วครับมื้อนี้ บรรยากาศสวยงาม ว่ามันหาดพัทยาครับ <laughs> เออพัทยาบางแสน เป็นให้ใช้ชื่อว่า พัทยาแปดนะ <laughs> สองสามสี่ห้าหก เป็นตั้งมาเบิดแล้วครับ <laughs> ขามมาเป็นพัทยาแปด ครับน้ำมันหลากหลายหลายแท้ๆน้ำปีนี้ นี่คือ สถานการณ์ บ้านเฮาครับ พี่น้องเพื่อนๆทุกคน นี่คือบ้านสังแป้นครับ น้ำก็ยังอยู่ครับแต่กับบ่โดน หมู่บ้านหลายกว่านี้ครับ เพราะว่าเพิ่นก็ได้ ไอ้นั่นแล้ว กดข้องหรือว่า ปล่อยหม่องที่มันกีดขวางออกแล้วครับ เพิ่นก็เลยลงเร็วน้ำลงเร็วครับมื้อนี้ เบิ่งน้ำครับเบิ่งน้ำกันครับนี่คือกับ กว้างครับ ที่ท่วมกว้างขนาด ท่วมหลาย นี่คือบรรยากาศตอนเช้าๆครับ เช้าวันที่ สิบเจ็ดโอ้เมื่อวานนี่คือ พี่น้องก็สิได้โชคดีผู้คนเนาะปังๆ <laughs> เออเอา ก็เป็นกำลังใจให้ผู้ได้ ผู้บ่ได้ก็เป็นกำลังใจคือกันครับ <laughs> บ่มีโชค ผู้มีโชคก็เป็นกำลังใจให้ ดีใจนำครับผม นี่ล่ะมันบ่แน่ครับ มันสิจนมันก็บ่จน มันก็มีมา คือรางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามไป ปัจจุบันนี้มันบ่คือแต่เก่าครับมันมีรางวัล <laughs> เพิ่นมีรางวัล ให้คนมีคนรวยได้ครับ อยู่ดีๆก็รวยได้ครับ ประมาณนี้ครับ บ้านเฮา <laughs> ออกมาหน้าก็บรรยากาศดีครับสูดอากาศ มันบริสุทธิ์ สูดโอโซน <laughs> ฟังเสียงนกเสียง กบเขียดฮ้องออดแอดออดแอด นกน้อยฮ้องจิบจิบจับจับไปก็ มีความสุขอย่างหนึ่งครับ มาหน้า ได้ยินเสียง ร้อง เสียงคุย นกหรือสรรพสัตว์ ทุกชนิดเพิ่นก็คุยกัน ต่างคนต่างภาษาคือกันกับคนนี่แหละครับ <laughs> แต่เราบ่รู้เรื่องกับเพิ่นบ่ได้เรียน แต่คนเฮาก็ยังคุยกันคนละภาษาครับ เว้าคือกัน แต่หากบ่รู้เรื่องกันครับ พูด เหมือนกันแต่ พูดกันไม่รู้เรื่อง <laughs> ครับประมาณนั้นล่ะ นี่คือ ต่างเผ่าต่างภาษา แต่บ้านเดียวกันก็ยังเว้า โย้ยเว้าผู้ไทยเว้าผู้ลาวนี่แหละครับ สัตว์ในโลกคือกันครับ ไก่ก็ก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กคุยกันเอิ้นลูกมากินเมียกินหยัง ประมาณนั้นครับ นกคือกัน ตื่นออกมาฮ้องคุยกัน ไปกินเขตใดสายใด ก็สิประมาณนี้ตัวเพิ่นจังออกค้อนออกห้างไป <laughs> เออ ยามเข้าค้อนก็แซวแซวนกเอี้ยงเห็นบ่ ไปกินหันกินนี่มาโอ้ยได้กินอิ่มกินฟรีเขาเจ้าก็สิคุยกันไปลักษณะนั้นล่ะ ครับนี่คือ <laughs> ตัวเลี้ยง สรรพสัตว์ <laughs> เกิดมารวมโลกครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เขาทักทาย ซอย กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ทุกคนเด้อพี่น้องเอ้ย ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงทุกคนทุกครอบครัว ขอหยุด คลิปนี้ไปเพียงแค่นี้ครับ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้ก็ ขอสวัสดีครับ เฮงๆปังๆพี่น้องเอ้ย ทุกคน